เปียนโย นาคาคันธาปริตัง กายาวาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา นา คาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท